สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้นำปืนบนบกเอ่อ ปืนบนบกทรงกำคอนะครับทรงกำคอ รางปรับได้สามระดับนะครับสี่สิบห้า สี่สิบและสามสิบห้าเซนนะครับด้ามจับเป็นไม้สักนะครับทรงกำคอครับส่วนกลไกเป็นกลไกสแตนเลสนะครับผมเป็นกลไกเอ่อแบบมี safe นะครับ นี่ครับดันขึ้นหน้าไปดันขึ้นหน้าไปแล้วก็กดครับอันนี้คือล็อก safe ไว้นะครับถ้าดึงถอยหลังก็ปลด safe นะครับส่วนลูกดอกเป็นลูกดอกเอ่อสี่มิลนะครับ รางรางตัวนี้รับได้ตั้งแต่ห้า ห้ามิลและสี่มิลนะครับผมลูกดอกตรงนี้มีให้หนึ่งลูกนะครับลูกดอกยาวสามสิบห้าเซนนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้สักนะครับทรงกำคอครับผมส่วนรางครับเป็นรางอลูมิเนียมโปร่งครับสามมิลครับ นี่ครับผมปีกสวยงามครับยางสิบมิลครับเอ่อและสาย พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ นี่นะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าโอนก็ค่าส่งบวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าเป็นปลายทางเก็บเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับสนใจสั่งติดต่อได้ที่เฟซของพงศกรปืนยิงปลาเลยนะครับหรือ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตามที่อยู่ที่ติดต่อเลยนะครับผม